เรากำลังออกเดินทางกันนะครับผม เพื่อเราจะไปดูนะครับ ตุ่นนะครับที่เรา วางกับดักไว้นะครับ ที่ เราดักกันไว้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับโอ้ยเดินเหนื่อยมาก เหนื่อยมาก โอ้ ตุ่นนะครับ เรามาดักตุ่นเขาค้อกันนะครับ ตุ่นเขาค้ออยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนคนดักก็คือตุ่นเขาค้อภูมิใจเสนออยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันดีครับว่า เราไปลุ้นกันดีครับว่า มันจะได้ไหมครับวันนี้ ไม่เมื่อช่วงบ่ายก็ได้หนึ่งตัวครับไม่ได้เอาโทรศัพท์มาอย่างนั้นนะครับมีเฮครับผมเดี๋ยวเรากินลาบตุ่นกันดีๆครับพ่อตาเขาจะลาบให้กินโอ้โหหวานปากลูกเคยระบัดนี้ใช่ทางนี้วะ เอ๊ะ ไม่ใช่ทางนี้นะ น่าจะหลงไหม <laughs> กลับ ใช่ทางนี้ปะวะ สงสัยต้องโทรไปถามพ่อตาแล้ว หลงไหม ขี้ตุ่นครับใหม่ๆเลย เห็นไหมครับขี้ตุ่นก็เล็กๆแต่ตัวใหญ่นะครับเนี่ย น่าจะประมาณสัก ตัวละ5 ขีดประมาณได้5 ขีดนะครับเนี่ย อีกสองหลังนี้หลุมปิด มันปิดอีกแล้วครับ เรามีลุ้นครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับมันปิดหลุมยังไงดักไว้สองหลังคู่เลยครับมันปิดหลุมแต่เราต้องเปิดหลุม ตุ่นติดแล้วครับ นี่คือตัวตุ่นครับผม ตัวตุ่น ตัวตุ่นติดแล้ว มาเดี๋ยวเรามาขุดกันเลยดีกว่าเราตั้งกล้องก่อน นี่ ตุ่น เดี๋ยวผมจะ เบอร์นิดหน่อยครับเดี๋ยวจะดูวิธีการไม่ให้มัน กัดเรานะครับเดี๋ยวผมจะเบลอภาพนิดหน่อย นี่เราจับได้แล้วครับ ตัวตุ่น ตุ่นยังมีชีวิตอยู่นะครับ มันก็จะเกาะหลังนะครับ เวลามันเดินเข้าเดินออก เบ็ด ที่เราทำไว้นะครับ เนี่ยฮะ มันจะก็เกาะ นี่ก็ตัวหนึ่งละ ตัวตุ่น สำหรับ คนที่ดราม่านะครับ กดออกนะ ตุนครับผม ครับ ช่องนี้นะครับ ช่องนี้งดโลกสวยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ดักไปด้วย ย้ายไปด้วยเพราะว่าตัวไหนที่มันติด เราก็จะเก็บ ดวงเบ็ด ไป ขุด แล้วก็ดัก ต่อครับผมดักต่อไม่ใช่แต่ดักตัวต่อนะครับ หมายถึงดักแบบต่อเนื่องอะครับผม กูบอก เฮ้ย กลับบ้านทั้งที หาตัวตุ่น ราบตุ่นสักหน่อยเอ๊ะไม่ใช่ราบมันต้องลาบตุ่น ไป นี่ ตุ่นครับ ได้แล้วตัวตุ่น นี่ตัวตุ่นตัวเล็กประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเบอร์นิดนึง เราจะเบอร์ ตุ่นครับ ตุ่น ครับตอนนี้นะครับก็กำลังมายามตุ่นนะครับมากับลูกสาว ลูกสาวมายามตุ่นด้วยครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมไป อู้ลื่นลื่นลื่นลูกจับนี่ดินั่ง ลื่นลื่นเนยเนยตกตกตกเขาตกเขาตกเขา ครับตอนนี้ก็ กำลังไปดูกันนะครับ นั่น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 หัวทิ่มหัวทิ่มจะพากันล้มทั้งคู่ครับโอ้ ลื่นครับลื่น อย่าเพิ่งรีบสิลูก อย่าเพิ่งรีบ
ไปกันไปกัน
ไหลนะลูกนะ ครับตอนนี้ก็กำลังจะใกล้ถึงที่เลยที่เราดักตุ่นไว้แล้วครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาขุดตุ่นกันเลยนะครับรู้สึกว่าจะตุ่นจะติดเลยนะครับไป เดี๋ยวเราขุดตุ่นกันดีกว่า
วันนี้เป็นวันที่3ของการสอบสวน
โอ้ เจอแล้วครับ ลูกตุ่น นะขุดขุดนะขุด
นี่ไงลูกตุ่นลูกตุ่น
โอ้โห ตุ่นตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้ ลูกตุ่น ได้แล้วทายสบายไหมลูก ได้แล้วครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวพ่อเอาตรงนั้นก่อนมันกัดลูก โอ้นี่ก็ตัวใหญ่
มันติดตรงท้องอ่ะ
ใช่
ทำไมถึงไม่ตาย มันไม่มีเลือดหน่อยเหรอพ่อ เลือดเป็นสีอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
พี่สงสารน้องอ่ะ
อย่าให้พูดลูก
ลูกตุ่นน่าตาย
มาแล้วครับอันนี้ ตุ่นครับตุ่น
นี่ไงตุ่น
นี่ครับตุ่น
นี่ไงตุ่น เอามาดูบ้าง
<laughs> ตุ่น
จับได้ไหม
เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวเซ็นเซอร์แป๊บนึง
ฟันเหรอ เลือดออก
ได้มาแล้วครับ ตุ่นครับตุ่น อ้าว เดดเลย เดดสมอลเล่เลย โอ้ยังไม่ตาย <laughs> ยังไม่ตายครับยังเป็นอยู่ ยังไม่เป็นอยู่
อุ้ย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 
นี่แหละหาตัวมันยากนักแล เกี่ยวยังไงไม่รู้
ไม่เกี่ยวตรงท้องเลยอ่ะ โอ้โหแล้วเจ็บแขน
จับตัวมันพ่อทำมาแล้วไม่จับมันไม่กัดหรอก จับจะไปอยู่เป็นแรงแล้วลูก โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรา ไปดูกันต่อครับโชว์ตุ่นนะลูก โอเค
เร็วเร็ว